จะมาพูดถึง จุดเข้าเทรดนะ ใน time frame ของอาทิตย์นะครับ แล้วก็ระยะและก็โอกาสนะ ตอนนี้ดูภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมกราฟได้ทำอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นไปแล้วนะทำ high แล้วก็ ทำ low นะทำ low ที่ต่ำลงนะครับทำ low ที่ต่ำลง เกิดสัญญาณขัดแย้งนะที่จุดนี้นะครับ จุดนี้ เราเห็นนะครับว่าเกิดสัญญาณขัดแย้งกันแน่นอนนะ อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะ เมื่อมันขัดแย้งกันนะ บางทีมันก็ จะเลี่ยนเลียดไป นะ แล้วก็จะระเบิดนะ ระเบิดทางไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะ ถ้าขึ้นต้องผ่านแนวต้านนี้นะครับ ถ้ากราฟจะขึ้นได้นะ ขึ้นยาวๆนะ ก็จะผ่านแนวต้านนี้มาถึงตรงนี้ได้นะครับ หรือแค่ตรงนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าหลุดลงจาก เอ็ม เอ เก้า นะครับ เอ็ม เอ เก้า ตรงนี้นะ แล้วก็หลุดต่ำกว่าจุดนี้ก็มีโอกาสที่จะ สวิงลงก่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ ตรงจุดเนี้ยนะครับ เราไม่สามารถบ่งบอกหรือว่าชี้ชัดได้เลยนะ ว่าราคาจะ ขึ้นมา อย่างเงี้ยได้หรือเปล่านะครับ นะหรือว่าจะแค่สวิงตัวในกรอบนี้ก่อนนะสักอีกสักครั้งสองครั้งหรือมากกว่านั้นนะครับ ในภาพรวมใหญ่นะครับ เราเห็น เราเห็นเลยนะครับ โลครั้งที่หนึ่งนะ ไฮครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ โลที่ยกตัวสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าไฮต่ำลง โอเคเนาะ ในจุดนี้นะครับ ก็จะมาเจอ โล ที่ต่ำลงนะครับ จากจุดนี้นะครับ หาจุดนี้ ถ้าหลุดลงก็จะ เทคต่ำลงไปอีกนะ แต่ถ้าเกิดว่าจบก็อาจจะขึ้นทดสอบนะ ในแนวระดับของตัวนี้ก็ได้นะครับ มาตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ไล่ระดับไป ถามว่ารู้ไหมครับว่ามันจะขึ้นไปถึงตรงนี้ ตอนนี้ณเวลานี้นะครับ ไม่สามารถรู้รู้ได้เลยนะ ว่ามันจะขึ้นได้ไหมนะ แต่ถามว่ามีโอกาสขึ้นไหม มี มีโอกาสทำกำไรไหม มีนะครับ มี ตอนนี้เรามาดูสโคประยะสวิงตัวนะครับ อ่าตอนนี้นะครับกราฟได้สร้าง low high ใหม่นะ ตรงจุดนี้นะครับ ถามว่าเทรดได้ไหมนะครับ ก็ไปดูเทรน ชั่วโมงนะ หรือว่าดูเทรนวันก่อนก็ได้นะครับ อ่าเราเห็นนะครับว่าเทรนวันเป็นแบบนี้ นะ แน่นอนเมื่อราคานะครับ ตรงนี้นะครับ ผ่านจุดนี้ได้ก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นต่อได้นะโดยรูปแบบของการสวิงตัวนะ ตอนนี้แนวเบรกนะแนวเบรกต่างๆก็มีนะ เพราะฉะนั้นแนวเบรกต่างๆเนี่ยก็เป็นจุดพิจารณาออกเช่นกันนะครับ ถ้าผ่านได้ก็อาจจะ ขึ้นขึ้น test ต่อไปนะ หลักๆมันก็จะเป็นประมาณว่าเฮ้ยผ่านตรงนี้ได้นะ ขึ้น test ตรงนี้ แล้วก็ขึ้น test ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้น test ไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งผมไม่สามารถนะครับ ชี้ได้เนาะผมชี้ได้ว่ามันจะขึ้นไปถึงไหน หรือว่ามันจะไปจบที่ไหนนะ แต่เรามีหลักการนะทางเทคนิคก็ประมาณนี้ นะอันนี้ เราจะเห็นนะครับ จุดนี้นะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ได้ก็คือ มีโอกาสขึ้นเนาะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะเข้าเนาะในจุดไหนก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้ก็ตามนะครับ สมมติว่าเราเข้าจุดนี้ โอกาสที่จะขึ้น test trend line ก็มีนะ แล้วก็โอกาสที่จะทะลุ trend line ไปก็มี นะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่สามารถชี้ชัดได้ณเวลานี้นะ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ คิดว่านะคิดว่า มีโอกาสสวิงขึ้นต่อก็ต้องผ่านตรงนี้ก่อนนะ ต้องผ่านสองจุดนี้ก่อนนะก็มีโอกาส test รอบใหญ่อีกนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการเก็บเก็บรอบสั้นๆก็ได้นะถ้า แมค ดี ยังยืนสัญญาณซื้อนะครับยืนยันซื้อนะ เราต้องไม่นะครับ เราต้องไม่ อยู่ระหว่างกลางนะ ในการเข้าเทรดนะ เราต้องอยู่ในจุดที่ตัดแล้วแล้วก็กำลังห่างกำลังจะเริ่มนะกำลังจะเริ่มห่าง นะจุดนั้นจะเป็นจุดที่เซฟที่สุด นะ แล้วแน่นอนต้องมีแท่งเทียนแสดงการกลับตัว ส่วนระยะยาวเราก็ไปดูภาพรวมที่กว้างขึ้นอีกนะแต่ตอนนี้เราดูภาพสั้นเนาะ เทรนวันเป็นแบบนี้เนาะไปดูเทรนชั่วโมงนะ นะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับการยกตัวสูงขึ้นเนาะ เห็นไหมครับกราฟมันสร้างผ่าน high นะยก ทำ low แล้วถ้าตัวนี้ผ่านได้ก็คือผ่านนะถ้าผ่านไม่ได้ก็ร่วงนะครับ ถ้าผ่านไม่ได้ก็ร่วง จะร่วงจุดไหนไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเทรดรอบนะในการเทรดรอบสั้นๆนะก็เจอแนวรับแนวต้านตรงไหนก็ รอ เอ็ม เอ ซี ดี ตัด นะครับ รอ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นก่อนแล้วก็กราฟอยู่บน เอ็ม เอ เก้า นะก็จะสามารถที่จะ เข้าทำกำไรในรอบสั้นๆได้นะครับ ก็ต้องไปวางแผนกันเองนะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับในมุมมอง ของตัว บี ซี เอช ยู เอส ดี ที เนาะ